สวัสดีค่ะ คือวันนี้พลอยจะมาพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าการฉีดฟิลเลอร์และโบท็อกซ์ใต้ตาทั้งหมดของพลอยเนี่ยค่ะ จากประสบการณ์ที่เคยไปฉีดมาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง อาจจะเป็นประโยชน์กับคนที่มีปัญหาในเรื่องของเบ้าตาลึก ร่องน้ำตาลึกใช่ไหมคะ แล้วก็มีริ้วรอยเขียวๆในข้างๆเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคุณหมอวินิจฉัยในเรื่องของการรักษาของพลอยตรงนี้ยังไงบ้าง
อนุญาตนะครับใช่ครับอันเนี้ยมีรอยตรงนี้แล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นถุงจากกล้ามเนื้อเนาะเราสามารถฉีดโบข้างบนเนี่ยได้ข้างนี้จะเยอะกว่าข้างนี้
ค่ะ อืม
ใช่โอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ไปเต็มตัวก่อน จะรอใช่ไหม วันนี้คุณหมอจะให้เติมฟิลเลอร์ให้ด้วย เติมฟิลเลอร์แบบนิ่มๆให้นิดนึง เพราะว่าตรงนี้เรามาแล้ว เนี่ย โบท็อกซ์ ทำงานหมด เดี๋ยวไปเตรียมตัวก่อน พี่พยาบาลใจดี ให้ทายาชาก่อน เขาเอาน้ำแดงมาให้ ขอบคุณค่ะ อีกยี่สิบนาที อ่า นี่รอบนี้อ่ะ เนียนกริบ เราควรจะนั่งแนวตรงก่อน แนวตั้งนี้ก่อนนะคะ เราพยายามให้ตัวยาเขาอยู่ตำแหน่งที่ควรจะอยู่ก่อนในช่วงสี่ชั่วโมงแรกนะคะ แล้วก็ สองสัปดาห์แรกเราอย่าเพิ่งไปแบบทำซาวน่านวดหน้าที่ใช้ความร้อนหรือแม้กระทั่งพวกเลเซอร์ต่างๆ เพราะว่าความร้อนจะทำให้เกิดการสลายได้ ก็เราก็ฉีดมาแพงเนาะ เราก็ยังอยากจะให้มันอยู่ เราก็ควรจะเคร่งครัดในช่วงสี่ชั่วโมงแรก แล้วก็ห้ามทำสปาในช่วงสองสัปดาห์ ส่วนที่เขาจะทำกับบนหน้าเราคือบริเวณช่วงใต้นี้ทั้งหมดค่ะ รอบนี้ทั้งหมด แต่พอก็มีแบบแต่งตาเขียนอายไลเนอร์เขียนคิ้วไปอ่ะ ซึ่งเขาไม่ได้ลบอยู่แล้ว เขาก็เลยจะไม่ยุ่งกับมัสคาร่าอายไลเนอร์และคิ้วเราค่ะ ก็ปกติแต่งหน้าได้ปกติค่ะ คือกล้ามเนื้อคนเรามันจะเป็นริ้วอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเส้นก้อนอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะฉีดตามแนวของกล้ามเนื้อจริงๆของหน้าเรา ก็ของพลอยก็จะโดนฉีดตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ ไล่ไปถึงตำแหน่งที่เราต้องการเติม แล้วค่อยปล่อยตัวฟิลเลอร์ลงไปนะคะ ปล่อยตัวยาเสร็จปุ๊บ คุณหมอก็จะค่อยๆแบบเกลี่ยดูว่าเพื่อให้ตัวฟิลเลอร์ไปเติมเต็มในตำแหน่งที่เราควรจะเติม ไม่ใช่ว่าเติมตรงไหนก็ได้ หรือว่าจิ้มตรงไหนก็ได้ มันก็ต้องใช้ความเชี่ยวชาญของคุณหมอเหมือนกัน แล้วก็ความปลอดภัยต่างๆเหมือนกัน แล้วเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราควรจะรู้ไว้ว่าเวลาเราไปฉีดฟิลเลอร์หรือโบท็อกซ์ต่างๆเนี่ย เขาจะฉีดอะไรแล้วให้เราตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีตำแหน่งที่เป็นตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ คือพอมันอายุเยอะค่ะ หางคิ้วจะตก เขาก็ฉีดดักไว้ให้ ตำแหน่งที่สอง สาม สี่นะคะ ก็คือพอเป็นคนหน้าแก้มเยอะมาก เวลายิ้มก็จะเป็นลูกไงคะ ก็เวลายิ้มแล้วตรงนี้เราโบ มันก็จะไปเหมือนกับไอ้แก้มไขมันเนี้ยมันเป็นก้อนยกขึ้นไป เกิดริ้วรอยนั่นเองค่ะ ก็เลยเป็นตำแหน่งที่พอจะต้องฉีดกล้ามเนื้อ การแสดงอารมณ์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ฉะนั้นคิดไว้เสมอค่ะว่าไม่มีตำแหน่งไหนที่เหมือนกันเป๊ะในทุกๆคน ฉะนั้นทุกคนควรจะไปปรึกษาคุณหมอค่ะว่าเรามีปัญหาตรงไหน ควรจะฉีดตรงไหน ปรับแก้ตรงไหน ก็จริงๆแต่งได้คุณหมอไม่ได้ห้ามนะคะ แต่ว่าพลอยก็ไม่ได้แต่งนะพลอยปล่อยหน้าสดก็จะมีรอยเข็มอยู่บ้าง ก็มีเลือดนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นแค่เลือดแบบเหมือนเลือดเข็มจิ้มเข้าไปในผิวประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้มีบาดแผลหรือรอยเขียวช้ำอะไรนะคะ นี้เดี๋ยวพลอยก็จะแต่งหน้าให้ดูว่าไปฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์มาแล้วริ้วรอยมันน้อยลงร่องลึกมันตื้นขึ้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ มาดูใกล้ๆนะคะ ก็พลอยแต่งหน้าโดยการที่ว่าทาคอนซีลเลอร์แป้งผสมรองพื้นนะคะ ก็จะมีเห็นริ้วรอยบ้างอยู่นิดหน่อยค่ะ คือพลอยก็จะเป็นคนมีริ้วรอยอย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ ด้วยแบบเนี่ยตรงนี้คือไอ้โค้งๆเนี่ยของพลอยมันก็คือ โค้งลูกตากลมๆเบ้าตากลมๆข้างในของพลอย มันก็มีแบบริ้วรอยตามธรรมชาติของมันที่มันควรจะมีอะค่ะ แต่สิ่งที่มันถูกเติมเต็มขึ้นมาคือก้อนนี้ทั้งก้อนค่ะ ที่มันทำให้ตาพลอยมันดู bright ขึ้นดูสดใสขึ้น เราสังเกตเห็นไหมพอมันนูนขึ้นนะคะแสงไฟมันกระทบมาตรงนี้มันเลยทำให้หน้าตาเรามันดูสว่างขึ้น ตาดู bright ขึ้น ไม่ได้ดูเหมือนแบบตาโหลๆตรงนี้จะคล้ำมากๆแล้วปลือๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยแต่ก่อนพลอยเป็นแบบนั้นไง คือพอฉีดฟิลเลอร์แล้วมันก็ดีขึ้นค่ะ ฟิลเลอร์โบท็อกซ์ จะจำสลับกันว่าอะไรช่วยอะไร ฟิลเลอร์คือการเติมเต็มร่องลึก ก็อย่างเช่นว่ากรณีของพลอยเป็นของ ใต้ตาลึกโบมากแบบว่าจริงๆข้างๆพลอยตรงนี้จะเป็นแบบเว้าๆเลยนะ แล้วก็มันโบอ่ะ เออ ฟิลเลอร์จะเป็นส่วนที่แบบมันไปเติมเต็มให้มันนูนขึ้นนึกออกปะร่องลึกอย่างเช่นแบบบางคนก็จะแบบคนที่แบบมีริ้วๆร่องแก้มเยอะๆคนนั้นอ่ะควรจะเติมฟิลเลอร์เป็นการฉีดไขมันอะไรเงี้ย เอาไขมันร่างกายเราส่วนอื่นมาฉีดไขมันบนหน้า ก็คือลักษณะการเติมเต็มร่องลึกแบบเดียวกัน ส่วนโบท็อกซ์โบท็อกซ์ก็คือการเติมเต็มริ้วรอยแบบตื้น แบบตื้นเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออย่างของพลอยก็จะมีริ้วรอยแบบตื้นอย่างเงี้ยค่ะ เส้นๆบางๆเงี้ยเราก็ต้องฉีดโบท็อกซ์ให้กล้ามเนื้อตรงนั้นน่ะมันไม่ถูกกระตุ้นหรือขยับแล้วทำให้เกิดรอยยับมากขึ้นไปกว่าเดิม อันนี้คือเป็นความรู้ที่ทุกคนควรจะรู้และจำให้แม่นว่าฟิลเลอร์และโบท็อกซ์ช่วยอะไรแก้อะไรเนาะ ก็นั่นแหละค่ะ มีใครมีปัญหาพอแล้วรู้สึกว่าหาทางออกไม่ได้ ใช้วิธีเดียวกับพลอยก็น่าจะโอเคนะ เออ ก็จริงๆพลอยมีคลิปก่อนอันนี้ที่เป็นวิดีโอวิดีโอแรกที่แบบ ไปฉีดฟิลเลอร์ ก็จะเป็นเห็นภาพบรรยากาศว่า เออ แกไม่น่าจะเข้ามาวงการแบบนี้ได้เลยอะ <laughs>